ให้ความรักที่ซื่อตรงและชัดเจนแก่ฉัน
煮一壶生死悲欢，几少年郎。
เซียวจ้านส่งข้อความบอกพ่อกับแม่ว่าฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพ่อกับแม่ แม่ของเซียวจ้านใช้เวลานานกว่าจะตอบ โอเคแม่เข้าใจแล้ว ตอนนี้สีหน้าของหวังอี้ป๋อยังไม่ดีขึ้นมาก เขาวิ่งกลับไปเอารถและกลับมานอนที่โรงแรม ผู้กำกับทนไม่ไหว เขาจึงอนุมัติให้พักร้อนสักระยะ เพื่อทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ในขณะที่นอนอยู่บนเตียง เขาเริ่มนึกถึงคำพูดของเซียวจ้านภรรยาของเขาฉันมีเรื่องที่ต้องจัดการ ตอนนี้พ่อกับแม่ของเซียวจ้านมาที่ปักกิ่งแล้ว โอกาสนี้หาไม่ได้ง่ายๆ เขาจึงส่งข้อความบอกพี่ว่าออกไปสารภาพบอกพ่อกับแม่ซะ ให้ความรักที่ซื่อตรงและชัดเจนแก่ฉัน และฉันก็จะพาเธอไปพบพ่อกับแม่ของฉันเหมือนกัน ตอนนี้เซียวจ้านดูเหมือนจะกังวลว่า ถ้าพ่อแม่ของฉันไม่เห็นด้วยล่ะ พวกท่านจะมาหาฉันอีกไหม หวังอี้ป๋อตอบพี่ว่าทำไมคุณไม่คิดถึงความรักที่คุณมีให้คนรักของคุณบ้าง ฉันมักจะเน้นย้ำกับคุณเสมอว่า ถ้าคุณรักฉันก็ให้พูดออกมา และหากมีคำถามใดๆ คุณก็ต้องพูด เซียวจ้านถามหวังอี้ป๋อว่า นี่คือความรักที่คุณต้องการใช่ไหม หวังอี้ป๋อตอบว่า อืม หวังอี้ป๋อพูดไปแล้ว เซียวจ้านควรให้คำตอบกับตัวเองมากกว่า แม้ว่าเซียวจ้านจะบอกแม่ไปแล้วว่ากินเค้กมาแล้ว แต่เธอก็ยังยืนยันที่จะซื้อชิ้นเล็กๆให้เขาอีกชิ้นหนึ่ง พ่อของเซียวจ้านทำอะไรไม่ถูก และแต่บอกลูกตัวเองว่า อย่ากลัวฟันผุไปเลย แม่เซียวจ้านเหลือบมองเขา และเธอก็พึมพำในขณะที่จุดเทียนว่า ฉันใช้ความพยายามอย่างมากมาจัดงานวันเกิดให้คุณ ดังนั้นลูกต้องกินเค้กเพื่อชดเชย แล้วพ่อของเซียวจ้านก็พูดขึ้นมาว่า แม่ของลูกก็เป็นซะอย่างนี้แหละจ้านจ้าน เซียวจ้านยิ้มในขณะที่ดูการทะเลาะวิวาทนิดๆหน่อยๆของพ่อกับแม่ เมื่อแม่จุดเทียนเสร็จ เซียวจ้านก็หลับตาและกล่าวคำอวยพรอีกครั้ง หลังจากที่ตัดเค้กแล้ว เขาก็นั่งตรงข้ามกับพ่อแม่ของเขา มือของเจ้ากระต่ายเหงื่อออก เมื่อนึกถึงคำที่จะสารภาพ แม่ของเซียวจ้านขยับเก้าอี้เล็กน้อย จากนั้นครู่หนึ่งเธอก็ถามว่าคราวที่แล้วที่แม่มา เด็กที่ชื่อหวังอี้ป๋อเขาไปไหนแล้ว เขามาฉลองวันเกิดกับลูกไหม เซียวจ้านรู้สึกอายและเขินมากๆ และแม่ก็มองดูลูกชายคนเดียวของเธออย่างอ่อนโยน คุยกับแม่จ้านจ้าน เซียวจ้านเติบโตขึ้นมาด้วยความรักและความห่วงใยจากพ่อและแม่ พ่อกับแม่ของเขาค่อนข้างเข้มงวดเมื่อตอนที่เขายังเด็ก ส่วนแม่ของเซียวจ้านก็เป็นผู้หญิงที่ทั้งอ่อนโยนและมีน้ำใจ เธอมีความร้อนแรงและกล้าหาญเหมือนดอกคาเมเลียสีแดงใต้แสงจันทร์ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้เป็นแม่แล้ว เธอก็มอบความรักให้แก่เซียวจ้านด้วยความอ่อนโยน ในช่วงเวลานี้แม่ของเขานั่งตรงข้ามกับเซียวจ้านและพูดว่า บอกฉันสิจ้านจ้าน มีเรื่องอะไรจะพูดกับแม่ ดูเหมือนว่าแม่จะเตรียมการเพียงพอแล้วที่จะรับฟัง เซียวจ้านวางช้อนลง และเช็ดเหงื่อที่ฝ่ามือบนกางเกงของเขา และเขาก็ยังคงตื่นตระหนกอยู่เล็กน้อย พ่อของเซียวจ้านถอนหายใจอย่างเงียบๆ คงจะเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจพอสมควร สีหน้าลูกชายของเขาถึงดูกังวลขนาดนี้ พ่อวางฝ่ามือบนหลังของแม่เป็นเวลานาน แล้วเดินออกไปเข้าห้องน้ำ แม่ของเซียวจ้านไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี สักพักเธอก็ถามว่า หวังอี้ป๋อใช่ไหม เซียวจ้านเลียริมฝีปากและจับมือของตัวเองแน่นก่อนที่จะบอกว่า ใช่ เขาไม่เคยเลี่ยงสายตาของแม่ขนาดนี้มาก่อน เขารู้ว่าแม่ของเขาจะไม่โกรธ แต่ตอนนี้ผู้หญิงที่อ่อนโยนคนนี้ จะคิดยังไงกับรสนิยมทางเพศของเขา เขากลัวว่าแม่จะเป็นทุกข์ และกลัวว่าแม่จะรับความจริงไม่ได้ กลัวว่าแม่จะผิดหวังในตัวเขา จริงๆ แล้วเขาไม่อยากทำร้ายความรู้สึกของคนในครอบครัว แต่เขาอยากอยู่กับหวังอี้ป๋อตลอดชีวิต แม้ว่าอุปสรรคครั้งนี้จะยากแค่ไหน เขาต้องรอดและผ่านไปให้ได้ แม่ของเซียวจ้านบอกว่า เขาดูเด็กกว่าคุณนะ เป็นประโยคบอกเล่าที่ไม่ใช่คำถามที่โกรธ เซียวจ้านตอบว่า อายุน้อยกว่าฉันหกปี แม่ของเซียวจ้านเงียบเป็นเวลานานก่อนที่จะถอนหายใจออกมา ลูกชายยอมรับราวกับว่าพวกเขาคบกันเป็นคู่รักมานานแล้ว ตอนที่เธอได้รับข้อความของเซียวจ้านที่บอกว่าจะมีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอกพ่อกับแม่ เธอก็พอจะเดาได้ว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเช่นนี้ ย้อนกลับไปตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงปัจจุบัน เธอต้องการพิสูจน์เพื่อหักล้างการคาดเดาของเธอนับครั้งไม่ถ้วน แต่เสียงของลูกชายของเขาตอนที่ร้องไห้คืนนั้น ยังติดอยู่ในหัวใจของเธอ ลูกชายของเธออาศัยอยู่กับเธอมานานกว่า ยี่สิบ ปี แล้วเขาจะร้องไห้กับคนอื่นได้ยังไง เธอคิดว่าเด็กชายที่ยังคงสวมสูทในฤดูร้อนคงเป็นแค่เพื่อนธรรมดาธรรมดา จะเป็นแฟนกันได้ยังไง เธอมีลูกชายคนเดียวนะ แล้วมีใครอีกบ้างที่รู้เรื่องนี้ เพื่อนร่วมชั้นของเซียวจ้านตอนที่เขากำลังเรียนหนังสือ ก็เริ่มต้นครอบครัวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จะบอกว่าเธออิจฉาก็คงไม่ผิด แม่คนไหนบ้างที่ไม่ต้องการเห็นลูกชายของเธอ เริ่มต้นสร้างครอบครัว แต่แม่ของเซียวจ้านจำได้ว่าจ้านจ้านบอกกับเธอว่า ถ้าแต่งงานและมีภรรยาก็เท่ากับว่าคุณตกงาน เธอไม่รู้ว่าประโยคนี้จริงหรือเท็จ แต่เพื่ออนาคตของลูกชาย เธอจึงไม่เคยเร่งเร้าเขาเท่าไหร่ แค่พูดถึงเรื่องรักๆใคร่ๆติดตลกกับเขาบ้าง แม่ของเซียวจ้านเงียบ และไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง ความคิดเห็นของเธอลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า เมื่อพ่อของเซียวจ้านเดินเข้ามา ก็เห็นว่าเธออยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพ่อขมวดคิ้วและนั่งลงทันที และแม่ของเซียวจ้านก็บอกกับสามีของเธอว่า จ้านจ้านดูเหมือนจะกำลังคบกับเด็กผู้ชาย
风吹云动天不动，水退船依岸不移。
刀切莲藕丝不断，山高水远情不离。
雨绵绵情意。
对船一岸不移。刀切莲藕丝不断，山高水远情不离。雨绵绵情意，切莲藕丝不断，山高水远情不。
สายตาคนที่มีความรักจะเป็นเช่นนี้หรือเปล่า
ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแต่เขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่
แล้วทำไมเราต้องเขินตามด้วย
ให้เขารู้ฉันคงต้องแสดงออกไม่ใช่ให้ใครเขาบอกหรือไว้เขาเดาเองว่ารักเธอ ชาติเจ้า ทนอึดอัดใจมานานหลายปีไม่กล้าใกล้เธอสัก